ตอนนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็ได้สร้างกลุ่ม Black Clover M ขึ้นมานะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับสร้างมาเพื่อเอาไว้ให้ผู้เล่น Black Clover M ทุกท่านนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลอัปเดตอีเวนต์กันนะครับหรือว่าโชว์กาชาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มนี้นะครับจะไม่มีการโพสต์ซื้อขายแต่อย่างใดนะครับเพื่อที่จะเอาไว้พูดคุยนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการหาข้อมูลต่างๆภายในเกมเนาะหรือว่าให้ผู้เล่นท่านอื่นนะครับได้เข้ามาหาข้อมูลพูดคุยแลกเปลี่ยนกันต่างๆที่เกี่ยวกับภายในเกมนี้นะครับโดยที่ทุกคนนะครับจะได้ไม่ต้องเจอกับการโพสต์ซื้อขาย ไอ ดี ที่อยู่เต็มกลุ่มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางช่องของเรานะครับก็เลยสร้างกลุ่มกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะซื้อขาย ไอ ดี นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับโดยคลิปนี้นะครับเราจะมาทำภารกิจนะครับในการรับตัวละครฟรีนะครับซึ่งเป็นตัวละคร limited นะครับที่จะเข้ามาประจำในแต่ละ Season นั่นเองนะครับก็คือจะเป็น Season ที่หนึ่งเนาะก็จะเป็นของ Clover Academy นะครับก็จะเป็นชุดนักเรียนนะครับโดยภารกิจนี้นะครับก็จะเป็นการรับตัวละครฟรีนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับหรือว่าการันตีนั่นเองนะครับสำหรับตัวที่เราต้องการจะเลือกเนาะซึ่งเป็นตัวฟรีนะครับ โอเคเรามาดูกันในส่วนของการทำภารกิจอันนี้กันนะครับซึ่งก่อนอื่นเนี่ยถ้าเราเริ่มเกมมาหรือว่าสร้าง ไอ ดี มาเนี่ยใน Season แรกเนี่ยเขาจะแจกในส่วนของกุญแจมาให้นะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นหน้าตาของกุญแจนะครับซึ่งจะแจกมาให้นะครับในการทำภารกิจรายวันนะครับหรือว่าเป็นภารกิจระดับกลางแล้วก็ภารกิจระดับสูงเนาะซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวกุญแจนะครับที่จะเอามาเปิดนะครับในส่วนของภารกิจที่จะมารับตัวฟรีของคลิปนี้นะครับโดยในหนึ่ง Season เนี่ยมันจะมีภารกิจที่เป็นภารกิจรายวันด้วยนะครับโดยเราจำเป็นจะต้องมาเคลียร์นะครับภารกิจรายวันนะครับให้ครบ ยี่สิบ ครั้งเนาะเพราะว่ามันจะมีผลต่อภารกิจระดับสูงนะครับในการรับกุญแจนี้นะครับแต่เนื่องด้วยถ้าตอนที่เราเปิดเกมมาใหม่ๆเนี่ยทางเกมเนี่ยเขาจะแจกให้ก่อนนะครับโดยที่เรายังไม่จำเป็นต้องทำภารกิจเนาะซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราสามารถทำภารกิจรับตัวละครฟรีได้เลยนะครับซึ่งของรางวัลนะครับก็จะมีเยอะพอสมควรนะครับในการทำภารกิจรอบนี้เนาะซึ่งมันจะมีทั้งตั๋วแล้วก็มี stamina รวมไปถึงเศษทองนะครับที่สามารถเอาไปอัพตัวละครในระดับ เอส เอส อาร์ ได้ฟรีนะครับซึ่งเป็นของหายากนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็จะมีเศษเพชรให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีกุญแจนั่นเองนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูกันในส่วนของการเลือกตัวละครนะครับที่มาใน Season นี้เนาะซึ่งหลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยตัวละครพวกนี้นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเนาะซึ่งจะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับอยู่ที่เราต้องการเลยนะครับโดยตรงนี้นะครับมันก็จะคล้ายๆกันทุก Season เลยนะครับซึ่งสามารถเอาไปอ้างอิงได้หมดเลยเนาะโดยเฉพาะโนเอลที่กำลังจะมาใน Season ที่กำลังจะถึงนี้นะครับก็จะเป็นชุดว่ายน้ำเนาะ ส่วนคลิปนี้นะครับก็จะมาทำการเลือกในตัวละคร ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเลือกมิโมซาเนาะเพราะว่าในส่วนของ ยามิเนี่ยที่หลายๆคนต่างก็คิดว่าโอเคแล้วเนี่ยซึ่งภายภาคหน้าเนี่ยตัวละคร Attacker สีฟ้าเนี่ยมันจะมีเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเคียโตะหรือว่าจูเลียสนะครับแล้วก็ล่าสุดที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นฟาน่านะครับซึ่งพวกนี้ก็ใช้แทนยามิร่างสีฟ้าได้ทั้งหมดนะครับส่วนแอสตาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโนเอลชุดว่ายน้ำที่หลายๆคนน่าจะรอคอยแล้วก็เลือกโนเอลอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าน่าจะเ, เก่งแล้วก็ดูเจริญหูเจริญตากว่าแอสตาเยอะเลยนะครับก็เลยตกมาที่ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับมิโมซ่านะครับ อ่ะตัวนี้ ซึ่งก็เป็นสีเขียวตัวเดียวนะครับในเกมแล้วก็เก่งด้วยนะครับมี skill ในการชุบชีวิตด้วยนะครับโดยอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราจำเป็นจะต้องดูนะครับก็คือระยะเวลาการทำภารกิจนะครับว่าเหลือเวลาอีกแค่ไหนเนาะซึ่งหลังจากที่ตู้ของ Season ที่หนึ่งจบเนี่ยหรือว่าตู้ Season หนึ่งจบเนี่ยมันจะบวกไปอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องเผื่อเวลาในการทำภารกิจด้วยนะครับเพราะว่าระยะเวลาในการทำภารกิจเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับในส่วนของภารกิจที่เป็นท้าทายแบบจำกัดเนาะซึ่งถ้าใครพลาดตรงนี้นะครับก็อาจจะอดตัวฟรีไปเลยก็ได้นะครับก็สมน้ำหน้าไปนะครับ โอเคหลังจากที่เรากดเลือกมาแล้วนะครับเราก็จะเจอหน้าต่างภารกิจทั้งหมดนะครับซึ่งเงื่อนไขการรับตัวละครฟรีนะครับเราจำเป็นจะต้องเคลียร์ทุกอย่างให้จบให้หมดนะครับมันก็จะทำการปลดล็อกกุญแจเนาะในการรับตัวละครฟรีของ Season นั้นๆนะครับ โดยที่ภารกิจแรกนะครับเขาก็จะให้เราผ่านโถงแห่งความทรงจำนะครับทั้งหมดสามครั้งนะครับซึ่งภารกิจทั้งหมดนี้นะครับเราสามารถทำอันไหนก่อนก็ได้นะครับมันก็จะนับทั้งหมดนะครับซึ่งรายละเอียดของแต่ละอันเนี่ยบางภารกิจเนี่ยมันสามารถทำไปพร้อมๆกันได้นะครับโดยวิธีการทำภารกิจนะครับก็ให้เรากดไปที่ไปตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วครับมันก็จะเด้งมาหน้าภารกิจในส่วนนั้นๆนะครับก็ให้กดเข้ามานะครับ อ่ะโดยภารกิจนี้เนี่ยให้เราผ่านด่านพวกนี้ทั้งหมดสามครั้งนะครับคือเป็นด่านไหนก็ได้นะครับในโหมดนี้ อ่ะ เราสามารถกดได้เลยนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นด่านง่ายๆก็ได้นะครับในส่วนที่แบบใครที่แบบค่าพลังของทีมยังไม่เยอะพอนะครับก็เลือกแบบง่ายๆก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าใครผ่านแล้วเนี่ยมันสามารถกดใช้ตั๋วเนี่ยในการข้ามได้เลยนะครับก็นับเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นภารกิจที่สองนะครับก็คือการลงด่านที่เอาไว้ฟาร์มหัวใจนั่นเองนะครับหรือค่าความสัมพันธ์ของตัวละครของเราเนาะซึ่งจะเป็นด่านไหนก็ได้นะครับให้เราลงให้ครบห้าสิบครั้งนะครับแต่โดยปกติเราก็ลงกันอยู่แล้วใช่ไหมก็กดไปตรงที่ไปตรงนี้เนาะเพราะว่าถ้าเราลงก่อนหน้าที่เราจะเลือกตัวละครเนี่ยมันจะไม่นับนะครับก็จะต้องมาทำหลังจากที่เราเลือกตัวละครก่อนเนาะซึ่งด่านเนี่ยก็จะเข้ามาตรงที่เป็นรูปหัวใจตรงนี้นะครับซึ่งด่านที่ผมจะฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นโลกที่หนึ่งเนาะแล้วก็จะเป็นอันแรกอ่าซึ่งก็กดเข้าไปเลยมันก็จะส่งเราไปที่ภารกิจเลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะออโต้เลยนะ ก็คือจะอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะเลือกด่านสุดท้ายนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็จะฟาร์มด่านนี้เป็นหลักเนาะ เพราะว่าให้ค่าหัวใจเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือ สี่ร้อยสามสิบ เนี่ย ถ้าเราใส่พวกอาหารบวกไปอีกก็น่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็หลายๆคนก็ฟาร์มกันด่านนี้อยู่แล้วเนาะ หรือว่ามีด่านอื่นอะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์กันบอกกันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการสู้ในสนามประลองนะครับ หรือว่า พี วี พี นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นภารกิจที่สามนะครับ โดยจำนวนเนี่ยก็ทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับ ซึ่งเราสามารถลงได้เลยเนาะ ซึ่งภารกิจนี้นะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ น่าจะ สอง วันนะครับในการลง เพราะว่าตั๋วที่ใช้ลงในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีแค่ สิบ ครั้งนะครับ ซึ่งเราจำเป็นต้องลงทั้งหมด สิบห้ารอบนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราอาจจะใช้เวลาเนาะในการลง พี วี พี เนี่ย สอง วันนะครับ หรือว่ามันก็จะมีวิธีที่เร็วกว่านั้นนะครับ ก็คือเราสามารถมาใช้เพชรเนี่ยในการแลกตั๋วการลง พี วี พี ได้นะครับ ในส่วนของร้านค้าตรงนี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันจะมีกิจกรรมในส่วนของการทอยลูกเต๋านะครับ ซึ่งเราก็สามารถมาหาได้เหมือนกันนะครับ โดยการใช้ลูกเต๋าเนี่ยในการทอยแล้วก็เดินไปในจุดที่ตำแหน่งของตั๋วนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับ ถ้าดวงดีนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นภารกิจในการผ่านความท้าทายแบบจำกัดนะครับ หรือว่าลงด่านที่เป็น quest ประจำเดือน หรือว่าประจำวันณตอนนั้นเนาะ ซึ่งจะเป็นอีเวนต์นะครับที่สามารถลงได้แค่จำนวนที่เขากำหนดนะครับในแต่ละวันเท่านั้นนะครับ ซึ่งเนี่ยตอนนี้มันก็จะสามารถลงได้ทั้งหมดแค่ หก ครั้งนะครับ ซึ่งหมายความว่าภารกิจนี้นะครับเราอาจจะใช้เวลา สามถึงสี่ วันเลยนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องลงให้ครบ ยี่สิบ รอบนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ให้เผื่อเวลาด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นภารกิจที่ใช้เวลานานที่สุดแล้วนะครับ ภารกิจต่อมานะครับก็จะเป็นการอัพตัวละครนะครับหรือว่าจอมเวทนะครับให้มีเลเวล แปดสิบ นะครับหนึ่งตัวเนาะโดยภารกิจนี้นะครับมันก็จะสามารถทำควบคู่กันไปได้นะครับโดยการอัพตัวละครขึ้นระดับ แอล อาร์ นั่นเองนะครับก็หมายความว่าเราสามารถปั้นตัวละครตัวเดียวได้เลยนะครับให้มีเลเวล แปดสิบ ไปด้วยแล้วก็สามารถอัพลำดับขั้นไปถึงระดับ แอล อาร์ ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็ให้พยายามแบบเลือกตัวที่จำเป็นก่อนนะครับหรือว่าตัวที่จะใช้ในอนาคตเนาะจะได้แบบปั้นรอบเดียวนะครับคือจะได้ประหยัดเวลาในการทำภารกิจด้วยนะครับแล้วก็ประหยัดทรัพยากรในการปั้นด้วยนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะอัพมิโมซ่านะครับ อ่ะซึ่งรับภารกิจมาเสร็จก็มาได้อีกหนึ่งดาวพอดีเนาะ โอเคหลังจากที่อัพมาเป็นเลเวลแปดสิบแล้วนะครับก็มาอัพต่อเลยนะครับจากตัวเดิมเนาะให้เป็นระดับ แอล อาร์ เลยนะครับโดยเงื่อนไขในการทำระดับตัวละครให้เป็นระดับ แอล อาร์ นะครับเราจำเป็นต้องมีค่าหัวใจนะครับหรือว่าค่าของความสัมพันธ์นะครับให้ถึงระดับสิบก่อนเนาะซึ่งมันก็จะทำการปลดล็อกนะครับในการอัพตัวละครเป็นระดับ แอล อาร์ นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถเอาตัวละครของเราเนี่ยไปจัดทีมลงด่านฟาร์มหัวใจหรือว่าค่าความสัมพันธ์นะครับหรือเช่นเดียวกันกับภารกิจที่ลง ห้าสิบ รอบในตอนแรกเนาะแล้วก็จะมีไอเทมนะครับที่เป็นรูปของขวัญเนาะที่จะเอามาใช้อัพส่วนของค่าความสัมพันธ์นะครับซึ่งทางเกมก็มีแจกอยู่นะครับอ่ะตรงนี้ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเป็นประเภทของตัวละครแบบไหนนะครับ ก็เลือกสีดีๆนะครับ แล้วก็อ่านชื่อดีๆเนาะ เพราะว่ามันจะใช้มั่วกันไม่ได้นะครับ ก็ต้องอยู่ที่เราเลือกนะครับ กับใช้ตัวละครตัวไหนเนาะ ตรงนี้ก็ระวังด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้ค่าหัวใจครบเลเวลสิบแล้วนะครับ เราก็มาอัพเป็นตัวละครระดับ แอล อาร์ เลยนะครับ ก็เลือกไปที่มิโมซ่านะครับ อ่ะ แล้วก็ไปที่เลื่อนลำดับขั้น โอ้ดูดิ เป็นแสนเลยนะ ค่าเปลี่ยน อะไรอะไรก็แพงนะ สมัยนี้
王族のみんなは努力をバカにします。でも私は頑張ります。あなたと共に戦うために。治療は私に任せてください。
โอเค หลังจากผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วนะครับ ก็เสร็จภารกิจทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบพื้นฐานในการรับอยู่แล้วนะครับ ในการอัพตัวละครหรือว่าการฟาร์มด่านไหน หรือว่าเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนเป็น quest ในการสอนการเล่นก็เป็นอีกหนึ่งอย่างก็ว่าได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็สามารถรับได้ง่ายๆนะครับ โดยก็เน้นย้ำนะครับ ในการรับภารกิจก็ให้ดูวันหมดตู้ด้วยเนาะ โอเค หลังจากนั้นก็กดสำเร็จให้หมดนะครับ แบบนี้ ไล่กดให้หมดเลย ซึ่งตอนแรกก็อาจจะกดเลยก็ได้นะ แต่เนี่ยเดี๋ยวผมมากดให้ดูทีเดียว อ่ะทั้งหกภารกิจเลยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็จะมีปุ่มขึ้นมาว่าให้รับตัวละคร อ่ะเราก็กดรับได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ได้ของฟรีละ
私が皆さんを癒します。
นี่ อ่ะในส่วนของตรงนี้นะครับก็ให้เลือกดีๆนะครับ
治療は私に任せてください。
ในระหว่างของกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามานะครับ ให้พยายามดูว่าจะเลือกตัวไหนถึงจะคุ้มที่สุดนะครับ หรือว่าวัดจากตัวละครที่เราสุ่มได้ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเราได้ตัวไหนแล้ว แล้วเราอยากได้อีกตัวหนึ่งเงี้ย ก็ให้เลือกแบบนั้นนะครับ หรือว่าตัวละครที่ตัวไหนที่แบบว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องมีเนี่ย ก็ไม่ต้องไปเลือกนะครับ ให้เลือกตัวละครที่จะเอามาอัพดาวแบบนี้ดีกว่านะครับ จะได้เป็นประโยชน์เนาะ เพราะว่าถ้าเลือกตัวละครพวกนั้นเนี่ยแล้วไม่ได้ใช้มันก็เท่านั้นนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ หรือว่าใครอยากจะสะสมอะไรเงี้ยก็ไม่ว่ากันเนาะ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทางละกันสำหรับมือใหม่หรือว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ ยังไงสนใจก็ดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ